สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกถึงสองข้อห้ามนะครับการถอนหญ้านะครับแล้วก็การกลบดินบริเวณรอบโคนต้นของต้นทุเรียนนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าการถอนหญ้านะครับและการกลบดินนะครับบริเวณรอบโคนต้นของต้นทุเรียนเนี่ย จะเป็นผลเสียนะครับมากกว่าผลดีนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ถึงกับทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตายได้หรอกนะครับแต่มันจะเป็นผลเสียในเรื่องของการที่อาจจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ชะงักการเจริญเติบโตได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันว่า ข้อห้ามของการถอนหญ้ากับกลบดินของต้นทุเรียนเนี่ย มันเป็นข้อห้ามที่ต้องไม่ควรทำแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคครับท่านผู้ชมเห็นหญ้าไหมเนี่ยที่ผมถอดมาก่อน นะอ่ะแล้วท่านผู้ชมมาดู ต้นทุเรียนนะครับอันนี้ต้นทุเรียนนะอ่ะอันนี้ต้นทุเรียนต้นนี้นะสองปีกว่าแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชมสองปีกว่าแล้วนะ อ่ะ ที่ให้ดูต้นทุเรียนเพราะอะไรนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยนะจริงๆเนี่ยเอ่อ มันเป็น นะครับระบบราก ฝอย นะหรือรากตะขาบซะส่วนใหญ่แล้วกันนะต้นทุเรียนนะมันจะเป็นระบบรากฝอยหรือรากตะขาบนะครับอ่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะให้มาดูว่ามันเป็นระบบรากฝอยหรือรากตะขาบยังไงอ่ะมาดูต้นนี้ก็ได้นะต้นนั้นดูแล้วนะครับสองปีกว่าต้นนี้ก็สองปีกว่า เนี่ยครับมาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมจะดูได้ว่า รากของเขามันจะเป็นฝอยๆนะ อย่างนี้เห็นไหมใต้นี้จะเยอะมากเห็นไหม เห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกรากฝอยรากตะขาบเต็มไปหมดเลยเห็นไหม ดูนะครับนี่แหละมันเป็นระบบรากฝอยหรือรากตะขาบนะครับที่เหตุผลที่เราไม่ควรถอนหญ้าเพราะแบบนี้นะท่านผู้ชมนะอ่าเดี๋ยวผมจะเอาวางหญ้าวางไว้นี่นะ อย่างเงี้ยเนี่ยผมถอนมาจากที่อื่นนะไม่ใช่ตรงนี้นะเพราะส่วนใหญ่ผมจะตัดนะผมไม่ถอนนะบริเวณรอบโคนต้น หญ้าประเภทนี้ไม่ควรถอน นะไม่ควรถอนนะแต่ถ้าเป็นหญ้าท่านผู้ชมอยากจะถอนจริงๆก็เป็นหญ้าแบบนี้ ท่านผู้ชมมีแรงถอนก็ถอนไปนะ เนี่ยหญ้าพวกแบบที่มันถอนออกมาแล้วไม่ค่อยมีรากอ่ะไม่ค่อยมีรากเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าหญ้าท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมถอนหญ้าแบบนี้บริเวณรอบโคนต้นทุเรียนเนาะมันอาจจะทำให้รากของต้นทุเรียนเราเนี่ยขาดได้นะครับอาจลองดูนะ มันเป็นยังไงเห็นไหมรากแบบนี้มันจะดึงดินออกมาด้วยเห็นไหมเป็นก้อนๆเลยเนี่ย แล้วเป็นยังไงอ่ะเวลาเราถอนออกมาแล้วรากเอ่อหญ้า นะต้นเนี้ยมันอยู่ ติดกับรากตะขาบต้นทุเรียนไปครับมันก็จะดึงรากตะขาบต้นทุเรียนขาดไปด้วยนั่นเองนะผมถึงบอกว่าไม่ควรถอนหญ้าเนาะบริเวณรอบโคนต้นทุเรียนนะครับยิ่งเป็นหญ้ารากเยอะๆอย่างเงี้ยหญ้ารากที่มันแบบ เนี่ยดูเกาะดินแน่นขนาดเนี้ยไม่ควรถอนเด็ดขาดเห็นไหมครับ เป็นไงครับมันเกาะดินแน่นมากนะ เนี่ยแล้วรากทุเรียนของเรามันจะเหลือแล้วครับนะถ้าถอนออกมาเห็นไหมฮะนี่ผมถอนมาจากที่อื่นนะเพราะว่าบริเวณรอบโคนต้นทุเรียนเนี่ยผมจะตัดหมดนะครับนะเห็นไหม นี่แหละคือเหตุผลที่เราไม่ควรถอน หญ้าบริเวณรอบโคนต้นทุเรียนเพราะมันจะทำให้ราก ของต้นทุเรียนของเราเนี่ยเกิด ความเสียหายได้นะครับเนาะอันนี้ผมก็เอามาให้ดูเลยเห็นเห็นเลยเห็นไหมดูรากของหญ้าชนิดนี้แล้วกัน นะผมไม่รู้ว่าคือหญ้าอะไรนะ แต่ต้นมันเป็นอย่างนี้ นะเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วรากของมันเป็นอย่างนี้มันกินลึก มากแค่ไหนกินไกลมากแค่ไหนก็ดูเองนะครับ มันจะเกาะดินแน่นเลยแล้วมันจะทำให้รากทุเรียนของเราขาดได้หากเราถอนมันออกมานะครับดังนั้นเน้นตัดนะครับนี่คือข้อเสียแล้วทีนี้เมื่อมันขาดไปใช่ไหมรากทุเรียนเนี่ยมันไม่ทำให้ต้นทุเรียนของเราตาย ได้หรอกนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ชะงักการเจริญเติบโตเนื่องจากว่า มันจะต้องไปซ่อมแซมรากใหม่นะครับใช้เวลาในการซ่อมแซมแทนที่ รากมันจะมีเวลาไปหาอาหาร นะครับอยู่ตลอดเวลากับต้องมาซ่อมแซมก่อนอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยอาจจะชะงักการเจริญเติบโตได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับนี่คือข้อข้อแรกก่อนละกันคือการห้ามถอนหญ้าเนาะบริเวณรอบโคนต้นทุเรียนนะครับ โอเคครับต่อไปอีกข้อนึงนั่นก็คือห้ามกลบดินแล้วกันห้ามกลบดินเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเนาะพาดูต้นทุเรียน ไปด้วยแล้วกันช่วงนี้อากาศ กำลังดีเลยนะครับ เอ่อเวลาประมาณสองโมงเช้านะแปดโมงเช้าแล้วกันนะครับ อ่าลองดูต้นทุเรียนไปด้วยเนาะเดี๋ยวพาดูหลายๆต้นเลยแต่ตอนนี้ผมขออธิบายต่อก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปข้อที่สองคือห้ามกลบดินบริเวณ รอบโคนต้นทุเรียนกลบดินยังไงกลบดินยังไงท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูต้นนี้แล้วกันเนาะต้นนี้แล้วกัน เข้ามาดูในนี้เลยมาเข้ามาในใบเลย นะครับ แบบนี้ท่านผู้ชม อึ๊บ ท่านผู้ชมมาดูระบบรากอีกทีหนึ่งนะที่ผมบอกห้ามกลบดินคือตอนนี้ดินของมันเนี่ยเป็นแบบนี้ปกติแล้วเราไม่ควรหาดินมากลบเพิ่ม นะครับที่ผมบอกห้ามกลบดินนะเพราะอะไรเพราะว่ารากทุเรียนอย่างที่ผมบอกมันเป็นรากตะขาบหรือรากฝอยเขาจะออกมาหากินหน้าผิวดินนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรากเต็มไปหมดเลยเนี่ยคือรากทุเรียนนะเนี่ยเห็นไหมรากทุเรียน นี่คือราก เห็นไหมเนี่ยแล้วรากฝอยรากตะขาบจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับเป็นเนี่ยเป็นเส้นๆ เนี่ยเห็นไหมเป็นเส้น นะอ่าเนี่ยคือทั้งหมดเลยนะคือรากตะขาบนะทีนี้ถ้าเกิดเราเอาดินนะครับมากบ เพิ่ม นะหรือเอาดินมากบเพิ่มเนี่ยพอคิดว่าเฮ้ย รากรากมันโผล่ขึ้นมาพ้นหน้าผิวดินแล้วอย่างเงี้ย นะไม่เข้าใจต้องเอาดินมากบไว้ไม่ให้มัน รากโผล่ขึ้นมาไม่ใช่นะท่านผู้ชมความถูกต้องก็คือ รากเขาต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วของทุเรียนนะเขาต้องโผล่มาหน้าผิวดินแบบนี้นะแต่ไม่ได้โผล่มาทั้งเส้นนะมันจะโผล่มาแบบ อ่าเป็นแบบเส้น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 นะเขาต้องการอากาศหายใจนะครับเนาะแล้วก็เอ่อต้องการที่จะออกมา หาอาหารบริเวณรอบ เนี่ยรอบโคนต้นทุเรียนของเขาเนี่ยเขาต้องมาหาอาหารหน้าผิวดินนะครับมากินปุ๋ยที่เราใส่แบบนี้นะครับเนาะดังนั้นเราไม่ควรไปเอาดินไปกบซ้ำนะครับเนื่องจากว่าจะทำให้เขาขาดอากาศหายใจแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยต้องเสียเวลาในการที่จะต้องทำไมครับ กระเถิบรากออกมาหาอาหารอีกอะแทนที่จะได้หาอาหารได้เลยกลับต้องโอ้โห หาเวลาออกมาผุดออกมาบนหน้าผิวดินใหม่อย่างเงี้ยนะครับเนาะดังนั้นไม่ควรนะครับห้ามกลบดิน เพิ่มเติมนะครับ หากว่าราก เอ่อตะขาบของทุเรียนเนี่ยเขาโผล่มาหน้าผิวดินแล้วนะครับ ไม่ควรกลบนะ จะกลบเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อแบบดินมันยุบตัวลงไปแล้วรากตะขาบเราเห็นเป็นเส้นๆเลยแบบเป็นเส้นๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นอาจจะกลบได้กลบได้ แต่ว่าไม่ใช่กลบจน จนสูงมากนะกลบแค่พอประมาณนะให้เห็นให้ยังเห็นรากตะขาบที่มันโผล่มาหน้าผิวดินอยู่นะครับ แบบนั้นมากกว่านะครับ นี่คือข้อห้ามเนาะทำไมถึงต้องห้ามกลบ ดิน บริเวณรอบ โคนต้นทุเรียนนะครับโอเคนะครับ นี่คือสองข้อห้ามแล้วกันเนาะนะสำหรับ ที่เราไม่ควรทำนั่นคือห้ามถอนหญ้านะหญ้าแบบนี้ยิ่งไม่ควรถอนนะที่เป็นแบบนี้นะอ่า แต่ถามว่าถอนได้ไหมมันก็ถอนได้ แต่ต้องเลือกถอนให้ดีถอนที่หญ้าที่ไม่เป็น เป็นอะไรอ่ะไม่มีรากที่เป็นแบบนี้อย่างที่ผมให้ดูเนี่ยไม่ควรเลย เพราะแบบนี้จะทำให้รากต้นทุเรียนขาดได้นะครับเนาะบางท่านอาจจะไม่รู้ไปถอนถอนบางทีถอนบางคนถอนออกมานะ ดินออกมาเป็นก้อนเลยเป็นก้อนแบบนี้เลย นะครับอ่านะดังนั้นไม่ควรโอเคครับก็จบกันไปแล้วเนาะ สำหรับสองข้อห้าม นะครับที่เราไม่ควรทำนั่นคือการถอนหญ้า นะครับแล้วก็การกลบดินบริเวณรอบโคนต้นทุเรียน นะครับ ทีนี้ก็จะพาเดินดูต้นทุเรียนสักเล็กน้อยนะเป็นไงบ้างต้นทุเรียนของผม อืมนี่ต้นอายุ สองปีกว่าแล้วนะครับนะอีกไม่เกินห้าเดือนหกเดือนน่าจะเข้าสามปีแล้ว มาดูใบทุเรียนดิท่านผู้ชม ว่ามันใหญ่จริงไหม นะ นะเนี่ย นะครับ ช่วงนี้กำลังใบแก่เขียวเข้มนะครับ และจากนั้นก็จะเริ่มแตกยอดเนาะต้นนี้เพิ่งจะมาเป็นใบแก่นะแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มแตกยอดแล้วนะครับอ่ะมาดูต้นนี้หน่อยเห็นไหมต้นนี้เพิ่งเป็นใบเพสลาดแล้ว นะครับ อ่า เดี๋ยวพาเดินดูต้นทุเรียนเลยแล้วกันท่านผู้ชมได้เห็นเนาะว่าต้นทุเรียนของผมเป็นยังไงเนาะการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงท่านผู้ชมเห็นไหมว่าต้นทุเรียนของผมนะส่วนใหญ่จะเป็นทรงพุ่มนะ เนี่ยดู สองต้นนี้ให้ดูก่อน เห็นไหม ทรงพุ่ม นะครับเห็นไหมต้นจะเป็นทรงพุ่มเลย เออ นะครับ จะไม่สูงนะต้นเขาจะไม่สูงชี้ขึ้นบนฟ้า แบบแทงยอดขึ้นไปตรงๆอ่ะมันจะเป็นทรงพุ่มสองต้นแล้วเนาะแต่ก่อน หน้านี้ก็มีอีกนะครับต้นทุเรียนที่เป็นทรงพุ่มเนี่ยอันอย่างเงี้ยก็ทรงพุ่มเห็นไหม อ่ะต้นนี้กำลังแบบแตกใบอ่อนสวยๆเลยนะครับ เพิ่งแตกใบอ่อนไป อ่ะพาเดินดูต้นทุเรียนด้วยเนาะอ่าจะได้เห็นแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับใครที่เคยดูคลิปของผมตั้งแต่เขาต้นเล็กๆที่ผมปลูกใหม่อ่ะลองดูแล้วกันเปรียบเทียบดูแล้วกันระยะเวลาสองปีนิดๆนะครับว่าเขาโตดีจริงไหมนะครับโตดีจริงไหมนะอ่าโตดีจริงไหมเอามาดูอีกมาดูอีกมาดูอีกเลยนะครับพามาดูเรื่อยๆว่าต้นทุเรียนผมเนี่ย เมื่อเขาเป็นใบแก่แล้วเขาก็จะแตกยอดอย่างต่อเนื่องเห็นไหมพอเป็นใบแก่ไปได้สักพักหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งโดยไม่ไม่เกินอาทิตย์นิดๆเนี่ยก็จะแตกยอดออกมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ เป็นไงบ้าง ต้นนี้ไม่ถึงสองปีนะต้นนี้จะช้ากว่า สองสาม ต้นเมื่อกี้ที่ให้ดูนะต้นนี้น่าจะประมาณสองปีนิดๆแต่จะช้ากว่าประมาณเอ่อ สี่ห้า เดือนเลยนะครับเนาะต้นเนี้ยกับต้นนี้นะต้นนี้ก็จะช้ากว่าสองต้นสามต้นเมื่อกี้ที่ให้ดู นะครับเนาะจะปลูกที่หลังทำไมถึงปลูกที่หลังมันต้องปลูกแซมท่านผู้ชมเพราะว่า ตอนผมปลูกผมไม่มีความรู้เนาะบางต้นก็แบบ แรกๆอ่ะปลูกแรกๆคือปลูกแบบ ปลูกปลูกลงหลุมไปเลยอ่ะไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยแต่ตอนนี้ผมมีเทคนิคมากขึ้นนะครับดังนั้นต้นทุเรียนที่เป็นรุ่นหลังๆเนี่ยก็จะเป็นต้นที่แบบค่อนข้างที่จะ ทำไมครับมีความ แตกต่างจากต้นแรกๆแล้วกันนะในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชม ต้นนี้ก็แบบทรงพุ่มเห็นไหม กิ่งแผ่ออกข้าง ผมจะทำทุเรียน เป็นต้นเตี้ยนะต้นเตี้ยของผมในที่นี้คือว่า เอาสัก ไม่เกินหกเมตรแล้วกันเนาะน่าจะกำลังดีนะ ห้าหก เมตรเนี่ยผมจะทำให้ได้ประมาณนั้น ทำไมผมถึงอยากจะทำทุเรียนต้นเตี้ยนะเพราะว่า มันดูแลง่าย นะเวลาพ่นยาก็ไม่ต้องพ่นสูงโอ้ย ไม่ต้องพ่นลำบากและพ่นได้ทั่วถึงนะครับ และทำให้เราเนี่ยตกตัดแต่งตกแต่งตัดแต่งกิ่งได้ง่ายนะครับต้นเตี้ยเนี่ยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัดดอกเอยอะไรเอยเก็บผลผลิตเนี่ยมันจะง่ายไปหมดถึงแม้ว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรครับไม่ได้ ไม่ได้ไว้ลูกเยอะเหมือนต้นใหญ่ก็เหอะนะแต่มันก็ทำให้เราประหยัดลงในเรื่องของค่ายา ค่าแรงใช่ไหมยิ่งต้นใหญ่เราก็ต้องใช้ค่าแรงขึ้นไปปีนเก็บต้องเสียค่าแรงเพิ่มอยู่ดีถ้าเราทำต้นเตี้ยๆแต่ว่าให้กิ่งใหญ่ๆออกข้างเยอะๆมันก็ไว้ลูกได้เยอะเหมือนกันนะครับนั่นแหละผมจะทำทุเรียนแบบนั้นเนาะใครอยากเห็นตอนที่ต้นทุเรียนของผมเนี่ยเริ่มให้ผลผลิตทั้งสวนก็ฝากติดตามกันด้วยนะอ่าผมก็จะพา ท่านผู้ชมเนี่ยดู ไปจนผมถึงช่วงเวลาที่ เก็บผลผลิต นะตัดจากต้นให้เห็นเลยนะอ่า เอาไปขายเอาไว้แจกท่านผู้ชมบางส่วน แล้วก็บางต้น ผมอาจจะทำกันไว้เลยทำไว้ทำคลิปเช่นต้นนี้อายุกี่วันถึงกี่วัน นะแล้วลองตัด ออกมาแล้วลองแกะกินเนื้อว่ารสชาติกรอบนอกนุ่มในแบบไหนยังไงอย่างเงี้ยนะอ่ะกี่วันถึงจะกรอบนอกนุ่มในกำลังดีอะไรแบบนี้ผมจะทำคลิปแบบนี้เลยนะจะเป็นแบบนั้นแน่นอนเพราะว่านี่คือต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้กินเองนะส่วนใหญ่นะอ่าใครชอบแนวนี้ฝากติดตามไปด้วยนะครับหรือหากใครถูกใจในเรื่องของเทคนิควิธีการดูแลทุเรียน แบบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสองข้อห้ามเนาะในเรื่องของการถอนหญ้าแล้วก็กลบดินนะครับบริเวณรอบโคนต้นทุเรียนนะครับอาจจะมีพูดแบบ แปลกๆบ้างนะวันนี้เพราะว่าเหมือนเพิ่งตื่นนอนมาได้สักพักหนึ่งผมแบบสมองกำลังไม่ได้ค่อยสั่งการเลยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวจบกันไปด้วยกับต้นทุเรียนต้นนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับสวัสดีครับ